สวัสดีครับ ขนเงินขนทองนะครับ นี่ยังมีว่างอยู่สองคู่นะครับ ยังมีว่างอยู่สองคู่นะ ลูกอ้นใหญ่นะครับ คู่ละสี่พันห้า รวมส่งให้ทั่วไทยนะครับ นี่ ท่านใดสนใจเอาไปอุ้มเล่นก่อนปีใหม่จัดมานะครับ มีว่างอยู่ ลูกค้าเลื่อนครับ ขอรับหลังปีใหม่อยู่สองคู่นะฮะ ท่านใดสนใจสายตรงมาได้เลย หรือว่านัดรับกรุงเทพได้เลยครับ ตลิ่งชันนะฮะ นะฮะ นี่ครับ โอเค <laughs> หมุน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 นะครับ อันนี้ก็ผ้าเปียกเช็ด ขนจะฟูๆหน่อยนะครับ นี่ฮะ กินข้าวโพดนะครับ มันนะครับ อ้อย แค่นี้เองฮะนะครับ อืม <laughs> ครับท่านใดสนใจเอาไปอุ้มเล่นสายตรงมาครับ ขนเงินขนทองครับ สวัสดีครับ